วันนี้ก็เป็นวันที่2ของการเดินทางนะคะ วันนี้พี่เก๋อาจจะแต่งตัวแปลกนิดนึง เนื่องจากว่าฝนข้างบนมันตกนะคะ แล้ววันนี้เราจะต้องอยู่ชุดนี้ทั้งวัน เราก็เลยต้องป้องกันกันนิดนึงนะคะ ก็ในระหว่างทางที่เรากำลังเดินลงนะคะ ก็คือฝนตกหนักมากนะคะ พี่เก๋ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพบนรถมา แต่ตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินจากโรงแรมใจโถนะคะ ไปที่ลานจอดรถ ตรงนี้ก็เช้าๆมาก็จะมีพระสงฆ์นะคะ ซึ่งเขาก็จะจำพรรษาอยู่ในป่าวัดใกล้ๆพระธาตุนะคะ ขึ้นมา รับบิณฑบาต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในช่วงที่เป็นท่องเที่ยวเหมือนแต่ก่อนเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า คนเยอะมากนะคะ คนใส่บาตรเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีใครเลย เราก็ตัดภาพมาที่วัด พระธาตุมุเตานะคะ 1 ใน 6 มหาบูชาสถานสำคัญของประเทศพม่ามาถึงนะคะ พวกเราก็พากันร่วมสวดมนต์นะคะ คณะที่พี่เก๋ไปด้วยกันนะคะ ก็แจกหนังสือสวดมนต์เหมือนเดิมค่ะ ถวายบทสวดมนต์นะคะ ต้องเรียกว่าสวดมนต์ถวาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เพราะถือว่าเป็นสถานที่สำคัญนะ เป็นสถานที่ที่คนพม่านะคะ มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการขอเรื่องการค้ำจุนดวงชะตานะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของโปรแกรมนี้เลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าข้างหลังพี่เก๋นะคะ เป็นเจดีย์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวใน ปี 1917 ทำให้ยอดพระเจดีย์นะคะตกลงมา และเจดีย์พระธาตุมุเตาแห่งนี้นะคะ ก็เป็นเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในประเทศพม่าด้วยค่ะ มีความสูงนะคะประมาณ 114 เมตรนะคะ ถ้าพี่เก๋จำไม่ผิด ถ้าจำผิดก็ต้องกราบขออภัยมาด้วยนะ สำหรับที่นี่นะคะก็จะถือว่าเป็นเจดีย์1ใน 6 มหาบูชาสถานสำคัญสูงสุดของประเทศพม่า ซึ่ง คนพม่านะคะก็จะมีความเชื่อเรื่องการดูดวง อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยมาขอพรว่าถ้าข้าพเจ้ามีชีวิต ขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่สูงสุดเหมือนยอดพระธาตุ ถ้าวันใดวันหนึ่งข้าพเจ้ามีชีวิตที่ตกต่ำก็ขอให้มีคนมาค้ำจุนนะ มีคนมาช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้องบาสเขาก็กำลังอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการขอพรนะคะ พระธาตุ ซึ่ง ใจความนะคะก็มีความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ พี่เก๋ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเป็นการขอพรที่มีความรู้สึกว่าประทับใจมากนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาพี่พูดตรงๆเลยนะ การมาที่ประเทศพม่านะ เนื่องจากว่าถ้าเรามาเองอ่ะ อันเนี้ยบอกตามตรงเลยว่าคงจะไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่าการมาครั้งนี้มากับทัวร์นะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่น้องเขาก็จะคอยบอกกล่าวนะคะ ว่าให้เราทำนู่นทำนี่ทำแบบนั้น ตอนนี้ทุกคนก็กำลังยืนฟังอธิบายนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ ธูปที่เราซื้อมาเมื่อตะกี้เนี้ยนะคะ ก็คือจุดไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าทุกคนก็จะเหลือธูปในมือเนี่ยคนละดอกนะคะ เพื่อเอามาค้ำพระธาตุนะคะ บาสบอกว่าที่เนี่ยเป็น โบราณสถานไม่อยากจะให้เอาก้านธูปไปงัดนะคะ แต่บาสบอกว่าให้นำไปวางไว้ที่ใต้ฐานก็แข็งแรงมั่นคงเหมือนกัน อันนี้พอพี่เก๋ฟังแล้วพี่เก๋ก็รู้สึกว่าอุ๊ย เราไม่ได้มาพม่านานนะคะ เทคนิคการเล่าเรื่อง หรือการประติดประต่อเรื่องราวเนี่ยต้องบอกว่าอุ๊ยบาสก็เก่งมากๆเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปมากๆเลย บาสเนี่ยนะคะเป็นน้องหัวหน้าทัวร์คนหนึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่า เราเติบโตมาพร้อมๆกันนะคะ เป็นหัวหน้าทัวร์พร้อมๆกัน คือพี่เก๋ เคยเป็นหัวหน้าทัวร์ให้กับทัวร์พม่าดีๆนะคะ แล้วก็ อยู่มากับบาสเนี่ยก็คือเรียกว่าเติบโตมาในเส้นทางของทัวร์พม่าเนี่ย วันนี้เนี่ยพี่เห็นบาสแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ภูมิใจนะที่น้องอ่ะมี ความสามารถนะคะ คือพอผ่านไป10ปีอ่ะชั่วโมงบินทุกคนมันสูงมากแล้วนะคะ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจว่าน้องคนหนึ่งที่เราเคยประคบประหงมกันมานะคะ เติบโตด้วยกันมา วันนี้เขาเป็นหัวหน้าทัวร์ที่มีคุณภาพมากจริงๆนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะลูกค้าทุกคนนะก็ มาทำตามที่บาสบอกนะคะ ก็คือมาอธิษฐานขอพรกับพระเจดีย์นะคะ ว่าขอให้มีชีวิตสูงสุดเหมือนพระเจดีย์นะคะ ถ้าครั้งใดครั้งหนึ่งพลาดพลั้งมีชีวิตตกต่ำนะคะ ก็ขอให้มีคนมาค้ำจุนนะคะ เนี่ยเราก็จะใช้นะคะธูปนะคะ แตะไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราสังเกตดูนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยจะไม่มีการเอาธูปไปแหย่ไว้อย่างนั้นนะคะ เพราะบาสแนะนำไว้ว่าที่เนี่ยเป็นโบราณสถานสำคัญ ถ้าสมมุติว่า ไปแหย่ถ้าเกิดมันแตกมันแยกขึ้นมาจะทำยังไงนะคะ แต่ให้เอาวางตรงฐานด้านล่างก็คือความมั่นคงของชีวิตของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูตามภาพไปเรื่อยๆสำหรับใครที่อยากจะมาทำพิธีเข้าถึงเข้าลึกแบบนี้ทักมาสอบถามได้นะเธอ เพราะพี่บอกเลยว่าการไหว้เนี่ยต้องไหว้ให้ถูกหลักไหว้ให้ถูกต้องนะคะ จริงอยู่แหละการไหว้ไหว้ยังไงก็ได้ไหว้ให้สบายใจ แต่ถ้าเกิดไหว้ถูกหลักถูกต้องการขอพรมันก็จะสำเร็จนะคะ รวดเร็วนะ ถัดไปนะคะเราก็ มาที่วัดใจขวายนะคะ วัดนี้เป็นวัดใหญ่อันดับ2ของประเทศอินเดียนะคะ ที่มีพระสงฆ์นะมาเรียนจำพรรษาอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะเหมือนกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่นี่ก็คือวัดใจขวายนะคะ วัดพระสงฆ์500รูป แต่ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะมีพระจำพรรษาน้อยมากนะคะ วันนี้ที่เราไปเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่ทางวัดนะเขามีเจ้าภาพเลี้ยงอาหารนะคะ ถ้าวันนี้ไฟเขียวเปิดนะคะ ก็แสดงว่า เห็นไหมคะ ด้านในไฟเขียวนะคะ ก็แสดงว่าวันนี้มีเจ้าภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่ไฟเขียวไม่ได้เปิด ก็แสดงว่าวันนั้นไม่มีเจ้าภาพ พระเณรนะคะ ก็จะได้ฉันอาหาร ไม่มากนะก็ต้องบอกว่ามีแค่น้ำพริกกับมีแค่น้ำปลาร้านะคะแล้วก็ผักต้มนิดๆหน่อยๆนะคะแต่วันนี้ก็คือ full option เลยพี่เก๋ไปแอบถ่ายมานะคะขอ น้องเนนถ่ายมานะคะก็คือวันนี้มีเจ้าภาพฉะนั้นแล้วอาหารก็จะเยอะนะคะบริบูรณ์นะส่วนใหญ่ก็ใครที่มาที่ทัวร์พม่านะคะส่วนใหญ่ก็จะมา ถวายพระเพลกันที่นี่นะที่นี่นะคะอีกสถานที่หนึ่งที่เราจะไปถึงเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเขาเรียกกันว่าเจดีย์ใจปุ่นนะคะซึ่งเป็นเจดีย์ของ ธิดากษัตริย์มอญทั้ง4คนนะคะซึ่งทั้งสี่พระองค์เนี่ยบอกว่า สาบานกันว่าจะไม่แต่งงานนะคะแต่ปรากฏว่ามีน้องนางพระองค์หนึ่งนะคะต้องแต่งงานเพราะว่า ต้องช่วยบ้านเมืองช่วย เมืองของตัวเองนะคะก็เลยเสียสละตัวเองนะคะที่จะต้องไปแต่งงานนะคะก็ซึ่งพระพุทธรูปนะคะทั้ง4ด้านเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนตัวแทนของ4พี่น้องธิดากษัตริย์มอญนะคะซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละเทวรูปเนี่ยก็จะมีใบหน้าที่ยิ้มนะคะแต่ก็จะมีเทวรูปอยู่หนึ่งด้านนะคะที่มีใบหน้าที่ไม่ยิ้มนะคะที่เนี่ยก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของนะคะเรื่องของความรักนะซึ่ง ใครผ่านไปผ่านมานะคะเจดีย์ใจปุ่นเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะสำหรับเมืองหงสาวดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะช่วงที่เรามาเนี่ยอย่างที่บอกค่ะมันเป็นช่วงของหน้าฝนแต่มันไม่ได้ทำให้พวกเรานะคะพุทธมามกะนั้นลดละความพยายามในการไหว้พระสวดมนต์เลยค่ะฝนเนี่ยมันพรำๆนะคะมันไม่ได้ตกหนักมากฉะนั้นแล้วเนี่ยสบายๆมากค่ะหลังจากไหว้พระเสร็จนะคะเราก็ไปแวะรับประทานอาหารกลางวันนะคะที่ร้านเจ้าสัวนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าร้านเนี้ยอยู่กับทัวร์ทุกทัวร์มายาวนานมากๆใครไปใครมาก็ต้องมาทานร้านนี้นะคะแม้แต่กระทั่งนะคะเสด็จพระองค์ภาซึ่งครั้งหนึ่งเคยมา สักการะนะคะพระธาตุอินแขวนก็มารับประทานอาหารที่นี่เช่นเดียวกันนะคะพอมาถึงนะคะเราก็มาที่ย่างกุ้งนะคะพาเพื่อนๆนะคะมาช้อปปิ้งนะคะซึ่งตลาดนี้เขาเรียกว่าตลาดโบจกองซานนะคะซึ่งจะปิดทุกวันจันทร์ตลาดนี้ก็จะขายหยกนะคะซึ่งวันนี้เราก็มาทักทายนะคะพี่โคตูนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรเหมือนเป็นงานรวมญาติอะเธอมันไม่ได้เจอกันมาโหหลายปีมากแล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันอะเมาท์มอยกันลั่นตลาดมากๆนะคะสำหรับการเลือกซื้อหยกก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยต้องถามทัวร์ที่เราไปนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมีร้านประจำเอาไว้ที่ต้องมีร้านประจำเพราะว่าอะไรเวลาใครอยากซื้อหยกกับเธอเธออย่าลืมนะ เธอจะได้ในราคาเกรด A แต่ของเธอมันราคาเกรด C ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่แนะนำว่าใครจะซื้อหยกนะคะสามารถสอบถามได้กับทัวร์ที่คุณไปนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคุณจะได้ของไม่ได้มาตรฐานนะคะโดยส่วนตัวพี่เก๋เนี่ยใส่กำไลหยกติดตัวอยู่แล้วค่ะ ก็เลือกจากร้านนี่แหละเพื่อนๆกันนะคะ ส่วนด้านนี้ที่เราเห็นนะคะเขาเรียกว่าเจดีย์สุเลก็ถือว่าเป็นหลักกิโลที่ศูนย์ของประเทศพม่านะคะ ในเมืองย่างกุ้งที่นี่เนี่ยมีนัดอยู่ตนหนึ่งนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเธอจ๋าแต่ว่าด้วยความที่ลานจอดรถมันไม่มีมันข้ามถนนยากเราก็เลยไม่ค่อยเราก็แวะน้อยมากนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย วัดเนี้ยโบโบยีคือแน่นเวอร์นะคะ ที่นี่นะคะเรียกว่าเจดีย์โบตะทาวค่ะ มาอีกสถานที่นึงแล้วนะ ตัดภาพมารวดเร็วมากค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่เก็บนะคะพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า2เส้นนะคะ ซึ่งตาม ประวัติบอกว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จผ่านมาทางนี้นะคะ พ่อค้าสองพี่น้องนะคะตปุสสะและตปลิกะค่ะ ก็มาที่นี่นะคะ แล้วก็ มาขอพระเกศาจากพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้าก็ดึงให้นะคะ8เส้นนะคะ แล้วไปไหนมาก็ไม่รู้นะคะ เหลือมาบรรจุที่เจดีย์โบตะทาวนะคะ หรือว่าเขาเรียกในภาษาไทยว่าเจดีย์ทหาร 1,000 นายนะคะ ก็บรรจุพระเกศาธาตุเอาไว้ที่นี่2เส้นนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในก็คือสถานที่บรรจุพระเกศาธาตุ กล้องมันอาจจะไม่ได้ซูมเข้าไปถึงด้านในนะคะ แต่นี่ก็คือสถานที่สำคัญนะคะสำหรับ บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งสองพี่น้องตปุสสะและตปลิกะนะคะ ก็ได้นำมา อันนี้ก็คือ ภาพขยายนะคะ ที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ สมณะโคดมนะคะ สิทธัตถะโคตมะนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด4พระองค์ก็คือ กะกุสันโธโคนาคมกัสสปะ แล้วก็ยุคปัจจุบันก็คือโคตมะนะคะ ก็คือสิทธัตถะโคตมะนะคะ หรือว่า พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้นี่เองนะคะ ตอนสร้างนะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ย ก่อนที่จะ เป็นเจดีย์สวยงามขนาดนี้นะคะ ก็ได้มีการขุดค้นพบนะคะ ทรัพย์สมบัติมากมายนะคะ อันนี้เป็นตัว หางหงส์นะคะ ซึ่งอยู่บนยอดฉัตรนะคะ ซึ่งถูกเชิญลงนะคะ จะถูกประดับประดาด้วย เพชรนิลจินดามากมายนะคะ ด้านในเนี้ยที่เราเห็นเป็นสีทองๆนะคะ กำแพงเนี่ยเขาจะล้อมด้วยกระจกนะ เพราะว่าเขาลงรักปิดทองคำนะคะ และนั่นก็คือทรัพย์สมบัติที่ประชาชนนะคะ บริจาคมาบางส่วนเนี่ยถูกค้นพบนะคะ ตอนที่ขุดพบพระเจดีย์นะคะ เห็นไหมตอนนี้พี่เก๋บอกเนี่ยเขาก็มีการลงรักปิดทองคำนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องจัดนิทรรศการนะคะ ซึ่งก็จะรวบรวมทรัพย์สมบัติมีค่ามากมายนะคะ เนี่ยค่ะพระพุทธเจ้านะคะ มอบพระเกศาให้กับตปุสสะและตปริกะนะคะ สองพี่น้องพ่อค้าที่ทราบว่าพระพุทธเจ้านะคะ จะมาถึงที่นี่นะคะ ก็เลยไปขอพระเกศาธาตุมานะคะ ในนี้เนี่ยก็จะมีภาพมีเรื่องเล่านะคะ ก็เรียกว่าภาพเขียนมีเสียงนะพี่เก๋เรียกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะสามารถรู้ถึง เรื่องของพระไตรปิฎกได้เป็นอย่างดีนะคะก็ดูจากรูปแล้วก็น่าจะประมาณการกันได้นะคะนี่ก็คือ ทรัพย์สินมีค่าต่างๆนะคะซึ่งอันนี้เป็นเงินแท้ 100% นะเธอสมัยก่อนนะพี่จะบอกว่าอย่างนี้ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนนะเป็นกรง ต้องบอกว่าเป็นกรงที่มี ขนาดของกรงอะนะ เหล็กหนาเท่าประมาณแขนของพวกเธอนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่นะคะก็เป็นกระจกเป็นอะไรแบบนี้อย่างดีสมัยก่อนนะวัดเนี้ย <laughs> พี่จะบอกว่าตอนที่เขายังไม่บูรณะปฏิสังขรณ์นะเธอโอ้ยขี้หมาเยอะมากนะแต่ก็เดี๋ยวนี้คือดีขึ้นตรงนี้ที่เราเห็นนะคะนี่คือทองคำเส้นนะคะแล้วก็อัญมณีต่างๆนะคะที่ผู้มีจิตศรัทธานะถวายเป็นพุทธบูชาให้กับพระเจดีย์นะคะด้านนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกเจดีย์โบตะเทานะคะซึ่งเจดีย์โบตะเทานะคะนอกจากเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรม พระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยยังเป็นที่ประดิษฐานนะคะ ของ นัดโบโบยีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยที่คนไทยรู้จักนะคะก็คือ นัดเขาเรียกกันว่านัดโบโบยีนะคะจริงๆแล้วทั้งนัดทั้งหมดเนี่ยมี32ตนนะคะต้นตำรับนัดเนี่ยอยู่ที่เมืองภูกามเอาไว้เราไปภูกามเขาจะเล่าให้ฟังนะคะสถานที่แห่งนี้นะคะก็เป็นสถานที่ประดิษฐานนะคะนัดโบโบยีนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะคะ ก่อนจะสร้างเจดีย์ชเวดากองเนี่ยเขาก็ได้อธิษฐานขอพรนะคะแล้วก็นัดตนนี้เนี่ยได้ชี้นะคะมือไปทางเนินเขาสิงคุตระนะคะซึ่งก็เป็นที่สร้างนะคะ พระมหาเจดีย์ชเวดากองณปัจจุบันตอนที่ บริเวณตรงนี้ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นนะพี่เก๋เคยไปแล้วพี่มีความรู้สึกว่าหุยทำไมพลังงานของนัดโบโบยีเปลี่ยนไปเอ๊ะหรือเราคิดไปเองเพราะโดยปกติอะเนาะด้วยความเราสายมูไงมูมากไปหน่อยนะคะเราก็จะมีความรู้สึกแบบพิเศษมากกว่าคนอื่นเนาะเราก็มีความรู้สึกเอ้ยทำไมเราไม่จี๊ดเลยแต่พอรอบล่าสุดเนี่ยที่ไปกลับมานะคะโอ้โหเธอตั้งแต่ย้ายโบโบยีนะคะกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับ ยอดเขาสิงคุตระก็เลยทำให้การขอพรในรอบนี้นะฉันว่าต้องสำเร็จแบบฉับพลันแน่นอนเพราะว่า ตั้งใจขอมากนะคะและสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะเรียกว่า เจ้าแม่ กระซิบนะคะหรือว่าเทพกระซิบในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเข้าพรรษานะคะฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีการแต่งพระวรกายก็ถือว่าเป็นช่วงถือศีลของพระแม่กระซิบนะคะทีนี้ใครอยากจะขอพรอะไรนะคะเพียงเดินเข้าไปกระซิบที่ข้างหูของพระแม่ค่ะพรนั้นก็จะสำเร็จสมปรารถนานี่ก็เป็น คนพม่านะคะมาทำดอกไม้ถวายพระแม่นะคะสวยงามมากๆอย่างที่บอกค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะพระแม่ก็จะถือศีลนะคะงดการแต่งกายสวยงามนะคะในระหว่างนี้สีคำเขาก็อธิบายนะคะว่าจะต้องทำยังไงจะต้องไหว้ยังไงตรงนี้ก็เป็นพญานาคนะคะซึ่งต้องบอกว่าคนพม่าก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคเช่นเดียวกันนะคะพญานาคเนี่ยตามเท่าที่เรารู้มาก็คือพญานาคก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปสถานที่สำคัญที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเดินทางนี้นะคะนั่นก็คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองนะคะซึ่งเป็นพระเจดีย์ประจำวันเกิดนะคะประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะเมียซึ่งพี่เก๋เองเนี่ยเกิดปีมะเมียฉะนั้นแล้วเนี่ย ในทุกๆปีนะคะพี่เก๋ก็จะพยายามที่จะ กลับมาไหว้พระธาตุประจำปีเกิดให้ได้แต่เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบของประเทศพม่านะคะมันก็ทำให้ เราขาดไปบางช่วงบางตอนแต่โดยปกติแล้วเนี่ยพี่จะเป็นคนที่ไปทุกปีอยู่แล้วนะคะเพื่อไปสักการะพระธาตุประจำปีเกิดเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยพระธาตุประจำปีเกิดของ12ราศีเนี่ยจะมี2ราศีเท่านั้นค่ะที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็คือ ปีมะเมียแล้วก็ปีจอที่พระธาตุอินแขวนนะคะด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณของพระธาตุอินแขวนในมุมกว้างนะคะซึ่งเป็นอะไรที่มีความรู้สึก ทุกครั้งที่มานะคะมันจะมีความรู้สึก ประทับใจค่ะเนื่องจากว่าสถานที่นี้สวยงามมากนะคะ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็มักจะมีคำถามว่าเอ๊ะทองเนี่ยมันเป็นทองของเราไหมอะไรไหม อันนี้พี่เก๋อยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคะต่อให้มันจะเป็นทองที่ไหนก็แล้วแต่แต่ในเมื่อทองถูกนำมาถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยอนุโมทนาสาธุไม่ว่าทองนั้นเนี่ยจะมาจากที่ไหนมาด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อนำมาถวายเป็นพุทธบูชาต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เราได้ดอกไม้กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไกด์นะคะเขาก็พาพวกเราเนี่ยเดินไปที่ลานอธิษฐานลานอธิษฐานเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะเพราะแม้แต่กระทั่งพระมหาสัตว์บุเรงนองนะคะตอนที่จะไปออกรบก็มาตั้งอธิษฐานขอพรนะคะที่ลานอธิษฐานที่ชเวดากองนี้เหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะตัวพี่เก๋เองเนี่ยวันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ต้องบอกก่อนเลยว่า ครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เคยเป็นผู้รับใช้ศาสนานะคะ เคยอยู่ในร่มกาสาวพักตร์ของ ศาสนาพุทธมาก่อนนะคะ ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับมาเยือนสถานที่นี้ก็ยังคงสวยงามและยังคงมีมนต์ขลังของมันอยู่เหมือนเดิมนะคะ บริเวณตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่า สงน้ำนะคะ พระประจำวันเกิดนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมีสิงห์นะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูป มีเทวดา มีเสานะคะ เราก็จะเริ่มลดตั้งแต่พระพุทธรูป เทวดา เสา แล้วก็ลงมาที่สัตว์พาหนะ ซึ่ง สัตว์พาหนะนะคะ ก็จะมี หลากหลายกันไปนะคะ อย่างพี่เก๋เกิดวันจันทร์เนาะ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปหาเสาวันจันทร์แล้วก็ลดกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าคณะทัวร์ไหนก็แล้วแต่พอมาถึงปุ๊บก็จะต้องอธิบายนะคะ ตรงมุมนี้ก่อนเสมอนะคะ เพื่อที่จะให้ ทุกคนได้เข้าใจนะคะ กลุ่มนี้น่ารักมากเลย พี่เก๋ไปจอยทัวร์นะ มีความสุขมากเธอนึกออกไหม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มีความรู้สึกว่าเนี่ยทัวร์กรุ๊ปนี่คือเสน่ห์ของทัวร์กรุ๊ปเล็ก ไม่ต้อง แย่ง ไม่ต้อง ต่อสู้ <laughs> กันเอง นึกออกไหม แล้วก็ ไกด์ทัวร์หรือหัวหน้าทัวร์นะคะ เขาก็ดูแลพวกเราได้ทั่วถึง แต่ถ้าสมมุติว่าคนมันเยอะมากเกินไปอ่ะ มันปวดหัวนะเธอ <laughs> มันหลายคนนะนึกออกไหม เอ็นดูหัวหน้าทัวร์กับไกด์เหมือนกัน แต่มารอบนี้นะคะ พี่ๆที่มาด้วยกันเนี่ยคือน่ารักมากๆเลยค่ะนะคะ พี่ในฐานะ ของคนเคยทำทัวร์นะคะ แล้วได้มาซื้อทัวร์เดินทางเองก็มีความรู้สึกว่า อุ๊ย น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ทุกคนคือ มีไมตรีจิตที่ดีให้แก่กันมากเลย พี่มีความรู้สึกว่า โอ้ย รอบนี้มีมาไหว้พระแล้ว โอ้ย มีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ พระมหาเจดีย์ชเวดากองเนี่ย พี่ตั้งใจถ่ายมากๆเลยนะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ทำเองถ่ายเองพากย์เอง ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอ่ะ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ อันเนี้ยพี่เริ่มหัดทำนะคะ ก็อย่าได้ถือสาถือโทษถือโกรธอะไรเลย เพราะว่าตั้งใจทำอยากทำนะคะ เพราะว่าอยากจะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามในแง่มุมต่างๆของสถานที่ต่างๆที่ตัวพี่เองได้มีโอกาสเดินทางนะคะ และนี่นะคะก็เป็นต้นโพนะคะ ซึ่งได้หน่อมาจาก พุทธคยานะคะ ซึ่งต้นที่พุทธคยานี่ก็เป็นหน่อที่4แล้วนะคะ หลังจากที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ได้ปรินิพพานไปนะคะ นี่ก็เป็นหน่อของต้นที่4นะคะ ต้นโพนะคะอันนี้ต้องถอยความไปเลยนะใครอยากรู้เรื่องต้นโพต้องไปสี่สังเวกับพี่นะอินเดียนะคะต้นโพต้องบอกว่าถือว่าเป็นสหชาติที่เกิดมาพร้อมกับพระพุทธเจ้านะคะและนี่ก็เป็นมื้ออาหารมื้อเย็นนะคะร้านนี้ก็จะมีกุ้งมังกรนะคะมีปลาเธอนั่งกันอยู่ 5-6 คนอาหารเต็มโต๊ะลูกค้าบอกอุ้ยพี่เก๋อาหารเยอะมากใช่ค่ะอาหารเยอะจริงๆต้องบอกเลยนะว่าค่าทัวร์ 12,999 บาทนะเธอ มันคุ้มอ่ะสำหรับพี่อ่ะนึกออกไหมคือแบบเราไม่ต้องหาข้อมูลอะไรใดๆเลยนะไม่ต้องมีข้อมูลไม่ต้องมี detail ไม่ต้องมีการเตรียมตัวเขาส่งใบนัดหมายการเดินทางปึ้งเจอกันที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรกินอะไรนอนอะไรพี่ชอบมากอาจจะเป็นเพราะไลฟ์สไตล์เราอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วเธอดูโรงแรมสินี่คือราคานี่คือโรงแรมในราคาทัวร์ 12999 เอ๊โรงแรมชื่ออะไรนะลอตเต้หรือเปล่านะคะลอตเต้นะคะซึ่งเป็นโรงแรมระดับ5ดาวนะวันนั้นพี่เก๋ไปนะโอ้โรงแรมนี้เป็นของคนเกาหลีนะคะวันนั้นน้องสีคำว่านะโอ้คนต่างชาติเยอะมากแล้วก็โรงแรมเขาใหญ่มากเลยนะพี่ชอบมากโดยเฉพาะอาหารเช้าเดี๋ยวดูในคลิปถัดไปแต่เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนก่อนห้องนอนคือดีเธอนะคะห้องนอนคือดีมากๆพี่ถึงได้บอกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่พี่บอกว่าทำไมพี่ชอบซื้อทัวร์ทำไมพี่อยากเดินทางไปกับทัวร์ว่าทัวร์เขาจะจัดการอะไรให้พี่หมดแล้วคือพี่ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอะพี่ชอบอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่มันก็ไลฟ์สไตล์ใครไลฟ์สไตล์มันนะแต่ว่าพี่เป็นคนง่ายๆไงนึกออกไหมและเราเป็นคนทำงานเราจะไม่มีเวลาว่างแต่เราอยากจะได้อะไรที่มันคอยอำนวยความสะดวกนะคะมากๆนี่ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะคะที่ทั้งรายการทัวร์ทั้งอาหารและที่พัก ประทับใจมากเธอก็ ดูกันไปเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวไปตามต่อกันใน EP ที่ 3 นะคะซึ่งเป็น EP สุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนจะไปไหว้พระที่ไหนก็ฝากติดตามใน EP ที่ 3 ด้วยละกันนะคะซึ่งเป็น EP สุดท้ายของประเทศพม่าเธออย่าลืมนะ เที่ยวพม่า ทักมาหาพี่ได้ พี่ช่วยบอกให้ว่าทัวร์ที่ไหนดี แต่ถ้ามากับทัวร์พม่าดีๆนะเธอได้แบบนี้แน่นอนในราคา 12,999 บาท จะขายของเก่งไหมโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามนะ